โฮมโปรขอเชิญทุกท่านร่วมช็อปสินค้าเกี่ยวกับบ้านราคาพิเศษในงาน Home Pro Bangkok Sale 21 วัน 21 สาขา ฟันธง แก้ชง เฮงเฮงทุกบ้าน กระตุ้นกำลังซื้อลดกระหน่ำทั่วกรุง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 สิงหาคมที่โฮมโปรทั้ง 21 สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลงานนี้คนรักบ้านห้ามพลาดเด็ดขาดนะจ๊ะ เรื่องอารยสถาปัตย์ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาอยู่ที่ตึกอาคารเก่าที่สร้างมาก่อนจะมีกฎหมายเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการจะมีผลบังคับใช้ในปี 2548 นะครับ อย่างเช่นอาคารสโมสรตำรวจที่ถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งมีแต่บันได ดังนั้นเมื่อตอนที่ผมไปเป็นพิธีกรงานตำรวจพี่ๆตำรวจรวมถึงท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก็เลยต้องช่วยกันยกพิธีกรมนุษย์ล้อขึ้นบันไดไปแบบนี้แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับปัจจุบันก็เริ่มมีตึกอาคารเก่าแก่หลายแห่งนะครับที่มีการปรับปรุงอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนใช้ประโยชน์ได้สะดวกปลอดภัยอย่างเช่นที่ตึกเก่าของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังซึ่งใช้งานมากว่า 20 ปีแต่ล่าสุดก็ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเรื่องอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกคนทุกวัยไม่ว่าจะเดินได้หรือใช้รถเข็นก็สามารถใช้งานได้สะดวกปลอดภัยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับรองอธิบดีครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะครับสวัสดีครับ
แหมวันนี้ก็ได้มาสำรวจอารยสถาปัตย์ที่ ตึกหลังเก่าของกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังนะครับตึกนี้ได้มีการปรับปรุงเรื่องของอารยสถาปัตย์ยังไงบ้างครับดร.ฤทธิ์ครับ
จริงๆเนี่ยก็อยากจะ คือนอกจากจะมีหนึ่งที่จอดรถให้กับคนพิการแล้วนะฮะอันที่สองก็คือลิฟต์ตัวนี้ฮะซึ่งหลักลิฟต์เนี่ยเขามีสองแบบก็คือแบบว่าต้องให้คนเนี่ยทำให้หรือให้ผู้พิการเนี่ยสามารถช่วยตัวเองได้ก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะให้แบบช่วยตัวเองได้ นะครับเพราะนั้นนะเพราะนั้นก็เลย
ครับ
สั่งซื้อลิฟต์ตัวนี้มานะฮะแล้วก็ใช้มาประมาณเกือบปีละ
โอ
นะฮะรวมๆปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลิฟต์นี้ก็สามารถที่จะ
้ครับ
ยกได้สามารถจะ operate เองได้นะฮะเป็น
หมายความว่าผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องมีคนช่วยเลยนะครับ
ตั้งแต่ไม่ต้องมีคนช่วยอันนี้คือหลักการของเรานะฮะแต่ว่า
โอ้นี่
นะฮะแล้วก็ห้องน้ำก็ปรับปรุงจากห้องน้ำเก่าซึ่งอาจจะเดิมอาจจะ แคบหน่อยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ก็ท่านรองเอกนะครับที่เกี่ยวข้องด้วยก็คงจะต้องไปเสนอให้มีการใช้เรื่องอารยสถาปัตย์อะไรนะฮะทั้งหมดเลยทั้งตึกใหม่
โอ้
เป็นตัวอย่างเลย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับ นี่แหละครับตึกเก่าแต่ทำอารยสถาปัตย์ใหม่เพื่อความสะดวกทันสมัยปลอดภัยใช้ไรจริงๆนะครับผม อารยสถาปัตย์กรมธนารักษ์สะดวกปลอดภัยทั่วไทย
อารยสถาปัตย์กรมธนารักษ์ สะดวกปลอดภัย ทั่วไทย
สำหรับท่านที่สนใจจะติดตั้งลิฟต์ทั้งในตึกเก่าและตึกใหม่หรือลิฟต์ในอาคารบ้านเรือนตลอดจนลิฟต์ที่ติดตั้งตามสถานที่สูงชันต่างๆรวมถึงเก้าอี้ไฮเทคสำหรับผู้สูงอายุใช้ขึ้นลงบันไดบ้านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท OMC Sanyu Elevator จำกัดโทรศัพท์ 029800191 ถึง 4